มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกกันเลยไหมครับก่อน
สิ่งเลวร้ายอยู่ในตะกร้านี้
แล้วก็เป็นภาพแทททู
ดิมรับจบอีกแล้ว
อันเนี้ยพี่จำไปดูดวงที่หนึ่งมา เขาบอกว่าปีเนี้ยต้องถวายแก้วน้ำแทททูมูยังไงอย่างนี้หรอ
สมมุติว่า
เมื่อไหร่ดี
มีคอนเสิร์ตใหญ่กาลครั้ง6อยากรู้ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะ success ไหม
ว้าว
ถ้าฉันจะสอนคนสักคนหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะแตมอายุกี่ขวบแล้วนะครับ
14แล้ว
เฮ้ย14แล้วเหรอโห แต่เชอแตมรู้ไหมว่าพี่อ่ะจะจับเชอแตมอ่ะไปขึ้นเวทีกับ Tattoo Colour ไม่รู้แน่นอนแน่นอนไม่รู้แน่ๆ take 2นะครับ ทำไมเริ่มมาแล้ว take 2นะครับผมเนื่องจาก take แรกนะครับมีคนคนหนึ่งลืมกดนะครับผม
เช้าไงคะคุณพี่
ตึ๊ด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 ครับผม
ก็แล้วแต่จำมาทำอะไรจ้าวันนี้
วันนี้นะครับก็มาทำบุญแต่เช้าเลยก็มาวัดมหาบุตรนะครับเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ
ธรรมดาวันหยุดพี่จำมาไหว้พระหรอหนูถามแค่นี้
ฮะ ก็ถ้ามีจังหวะมันก็มาได้ไม่ใช่เป็นปัญหา
หนูถามว่าเพราะอะไรพี่ถึง
เพราะอะไรอ๋อเพราะอะไรนี่คือเหตุผลครับผมอันนี้คือเหตุผลที่ทำให้ผมได้มาทำบุญนะครับทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับเดือนละครั้งโดยเฉลี่ยประมาณนั้น
พี่สองคนมาไหว้พระหนูเข้าใจแต่หนูมาทำไม
เอ้ยก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจถือว่ามาทำบุญด้วยจะได้แบบว่าไม่ได้มาเปล่าๆปลี้ๆนะ
แต่ที่หนูมาเนี่ยยอมมาตื่นเช้าเนี่ยเพราะ
อ่า อ่า
ได้ข่าวว่าพี่ไซอิ๋วเนี่ยมีความสามารถพิเศษ
อ่า คือ
ไม่บอก
โอเค
แต่ว่าเทปนี้คุณตอนบ่ายคุณก็ไปธุระต่อด้วยใช่ไหมไป
ใช่ครับมีธุระนิดๆหน่อยๆครับผม
ก็แล้วแต่จำ
แล้วแต่จำคือเต็
จะหวานเจี๊ยบแค่ไหน
มเฟรมเลย
ก็ไปดูกันเลยแต่ดู
เออ
หลังกล้อง
ดูหลังกล้อง
เออ
ต้องแพนให้ดูสภาพหลังกล้อง
เดี๋ยวขอดูสภาพก่อนเอ้ยสภาพเขาดีกัน เดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อนเลยครับแต่เช้านะจ๊ะเมียวเมียว
ก็
ใส่ชุดคู่นี่คือกิมมิกไหมเป็นกิจกรรมไหม
ปกติ
เสื้อทีม
ของ
เหมือนผ้าแทททูมาไหว้ย่านาง
เป็นเสื้อทีม
อ๋
ด้วยกัน
เออ
อย่างงี้ไง
อ
ใช่
เพื่อนฟิตเนสฟอร์มปะ
เพราะว่าโอกาส จะน้อยมากถูกไหมว่าให้
สุด
ถ้าจะให้วงมาทำบุญด้วยกัน
ใช่เข้าวัดมันก็จะยาก
ๆภาพตรงนี้มีพี่รัฐพี่ตงพี่จำไอยพี่ดิมเนี่ยมันประหลาดมากไม่ได้ถ้าสองคนนี้โอเค
ใช่ ใช่
เออ
หรือว่าเราถือว่าเป็นการทำบุญให้วงไปด้วยไหมเพราะว่าเรื่องราวมากมาย
ก็ด้วยละกัน
แต่ละมือแต่ละเด็ก
มาให้มันใช้ชีวิตง่ายๆ ตอนนั้นชีวิตมันยากมาก
เดี๋ยวอธิษฐานให้วงหน่อย
อยากการทำบุญนี้ทำทุกอย่างมันราบรื่น ชีวิตมันจะได้ง่ายๆ
คุณจะรู้ว่าคุณคิดคือ
มาทำบุญปุ๊บมาเจอนักกล้ามปั๊บเลยครับ
เพราะว่าอะไร
โพธรถไฟนุ่งกลางโช
นี่ใส่เสื้อมาด้วยทำบุญหวังผลนะ
กินคลีนกินเป็นกล้ามโชว์ เย็นต้องไปคาร์ดิโอ
แล้วอารมณ์ดีนะคะ
โปรตีนวันละ 4-5โล
วันนี้มีความสุขที่สุดหรอ เดี๋ยว
เราเตรียมของมาครบแล้วแต่ขาดอย่างหนึ่งขาดอะไรครับ ขาดดอกไม้ แอบนึกถึงสมัยเด็กๆเหมือนกันแบบทำบุญตักบาตรตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแม่พามาตื่นเช้าๆแล้วก็ไปเรียนอะไรเงี้ยมี mood นั้นอยู่มี moment นั้นอยู่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อันเนี้ยพี่จำไปดูดวงที่หนึ่งมาเขาบอกว่าปีเนี้ยต้องถวายแก้วน้ำ15แก้วป่ะ
19
อารมณ์เหมือนว่าดวงประจำวันของเขากับดวงของอันที่แบบไม่ถูกกันอย่างเงี้ยถวายตามกำลังวันของอันนั้น
อืม
อ๋อ
นี่เราเปลี่ยนรายการเป็นแบบแทททูมูยังไงอย่างนี้เหรอ
แล้วเราไม่ แล้วเราสิ่งสำคัญก็คือถวายแก้วน้ำเนี่ยถวายให้ Tattoo Colour ด้วย
ใช่
เพราะทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดก็จะต้องการแก้วน้ำ Tattoo Colour เวลากูเหนื่อยมาก
จริงเหรอ ก็อาจจะใช่
กูเหนื่อยมากกูเหนื่อยมาก
step หนึ่งก็เราก็จะเอาทุกอย่างใส่ถาดไว้อย่างนี้
อืม อือฮึ
ตอนถวายก็จะง่ายหน่อย
อ่าฮะ ก่อนที่เราจะได้ถวายสังฆทานนะครับ
อิ่มอึ้งอึ้ง อึ้งอึ้งมานี่ ถุงทองมา
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อึ้ง
เติมแมว
เนี่ยอ้วนอ้วน
เรียกว่า มีชื่อน้องชื่อถุงทอง
น้องถุงทองแล้วนี่มีอีกคนนึง
ตอนแรกที่เจอตอนแรกเห็นตั้งแต่ตอนเล็กๆตอนนี้น้องโตเต็มวัยแล้ว
เนี่ยค่ะวัตถุประสงค์ของการมาทำบุญ ไปด้วยกัน ไปวางตรงนู้น
เดี๋ยวเขาไปวางไว้ก่อนนะ
เอ้ย
ถุงทองครับถุงทองครับ
มี fun fact อย่างหนึ่งค่ะ ที่จำนั่งพับเพียบไม่ได้ อันนี้คือ อย่างหนึ่งที่เขาทำไม่ได้
ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะครับก็เย็นสบาย <laughs> ไปไหว้พระต่อกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
ขอบคุณค่ะ
ที่วัดเขามีอะไรบ้าง นั่นแหละครับ คือถ้ามันจะมีแบบว่าเป็นเม้นต์นะครับก็จะเป็นแบบว่าทำบุญแล้วกากบาทใช่ไหมครับ จุ่มแมวแล้วก็แบบทำบุญไม่จุ่มแมวใช่
จริงๆเราไม่ได้ไปคาเฟ่แมวมาวัดเพื่อการนี้
<laughs> ทาสแมวที่แท้นะครับผม อุ้ย อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคือแมวดำอ่ะเป็นแมวที่ค่อนข้างนิสัยมันน่ารักคนแต่ก่อนเขามักจะคิดว่าแบบว่าแมวดำเหมือนเป็นลางไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะบอกนะว่าแบบว่า แมวดำอ่ะนิสัยดีมากๆขี้อ้อน อย่าไปอคติกับการที่แมวมันแค่ขนสีดำหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะบอกไว้
มีสองไห
และนี่คือ <laughs> ไหของ
แต่นี่หลักที่หนึ่งหลักที่สองไป
เอ ฮะฮะ
ไม่ก็เขามี9เลขอยู่แล้ว
อ๋อเหรอหลักที่หนึ่ง
0 ถึง 9จะได้ไม่ซ้ำ
อ่าฮะโอเคโอเค ได้เลขศูนย์มาก่อนเลย
0 ไป
อ่ะไปอีกไหหนึ่ง
จับหลักที่สอง
9
09
ไปวิเคราะห์กันเองนะครับว่าเซน90หรือ 09นะครับผม
งวดไหนไม่รู้ ให้เล่นไหม
อ้าว น้องเล่นด้วยได้นะ
ข้างหลังคุณหนูเนาะ
แล้วมีน้องอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งเอ๊ะ สวัสดีครับ
โชคนี้ก็ไม่เอานะ
ได้ข่าวว่าเป็นชาวนัว
ไปเย็นๆลมๆ
<laughs> อ่ะ โชคดีครับ มาดูกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะมีอะไรจะบอก
มีเลยจะบอก
มีอะไรจะบอกกันเลยไหมครับก่อนฮะ
สิ่งเลวร้ายอยู่ในตะกร้านี้
แล้วก็เป็นภาพแทททูแล้วก็เป็นภาพทั้งวงกระเด็นไปหมดเลย
เออ บอกดิมรับจบอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป Urban Cake ครับผมเป็นร้านของน้องแดน
น้องแดน
ของ Cullen Headbury ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ร้านอยู่แค่ตรงนี้
ตรงนี้อยู่ร้านอยู่แค่ตรงนี้ใช่ร้านอยู่แค่ตรงนี้จริง
ใช่ร้านอยู่ตรงนี้ คนเยอะเหรอ
<laughs> คนเยอะนะ ตอนแรกกะว่ามาเช้าแล้วคนจะไม่เยอะมากแต่คนเต็มเลย และแล้วเราก็เจอ เค้กทั้งหลาย <laughs> เบคเออร์บัน
สัญลักษณ์จะเป็นรูป
เพนกวิน
เพนกวิน ก่อนกินเค้กเราเปิดกระป๋องก่อนไหม
แล้วก็ อ่ะลองเปิดสิ
ธรรมดาเปิดกระป๋องกันยังไงคะเนี่ยแต่ธรรมดาเราให้แฟน
เปิดให้หน่อย
อ่ะ
เปิด
เปิดให้หน่อย
อ่ะ อ่ะ
คนมีแฟน ก็ต้องเปิดกระป๋องเองไม่ได้
อ่ะ
เขินเลยนะเปิดไม่ได้ อันนี้เป็น signature ชาของร้าน
เข้าสู่
รักกันได้ยังไง
โอ
ฮะฮะโอ้้ระยะเวลาที่รู้จักกันก็ นานแล้วนะ
17 ปี
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
แต่เพิ่งมาคบกันช่วง3 ปี
ว่าอย่างนี้ก็คือมีโอกาสดีคนที่รู้จักมานานแล้วแบบ
ใช่
มองเขาเป็นพี่ชาย เหรอ ใช่
เนี่ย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 
แต่ถ้าถามว่าเป็นแฟนกันได้ไงก็งงๆเหมือนกัน
ใช่
ถาม
ไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบ
รู้แต่ว่าจังหวะชีวิตมันพามาเจอกันนะ
เอางี้ คำถามอีกคำถามดีกว่าชอบเขาที่ตรงไหน
เฮ้ย โห
เออคำถามนี้
โหมันทำแบบนี้นะผมจะบอกว่าผมหาแบบนี้ไม่ได้
ดี
ผมหาแบบนี้ไม่ได้จริงๆ อีกอย่างที่ ผมว่ามีคนน่าจะสนใจกันคือเรื่อง ดูดวง โดย
เอาเป็นหมอเหรอคะเนี่ย
เป็นหมอเป็นแพทย์
เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบดูดวงเป็นไงแล้วแบบทานข้าวตอนกลางวันเป็นไงบ้างอะไรยี่บรรยากาศอะไรกัน
ก็ให้มันโสดอยู่ที่เราคนเดียวให้คนดูโสดโสดก็มีซังเป็นเพื่อนแต่ว่าซังขอพรย่านางให้ทุกคนแล้วคนที่อยากมีแฟน แต่ว่าคนก็แล้วแต่
อืมก็อืม
ก็แล้วแต่จริงทุกวันนะ
ใช่แล้วแต่จำไงเย้ อืม เอางี้ดีกว่า
อ้าว
ถ้า Tattoo Colour มีคอนเสิร์ตใหญ่
เอาอีกแล้ว โอ้ย
อุ้ย
ต้องยกมือไหว้แล้วนะ
เออแม่ดีๆนะ
เออ
สมมุติว่า
เมื่อไหร่ดี
มีคอนเสิร์ตใหญ่กาลครั้ง6อยากรู้ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะ success ไหม
โอ้
คำถามใหญ่นะอันนี้คำถามโจ้เลยนะ
ตายแล้ว เรามาลุ้นกันว่าไพ่จะ
ดีๆ
ดวง
มีอยู่ 5ใบ
นะ
แล้วดวงมาอยู่ในมือฉันนี่แหละ
หรือเปล่า เรื่องใหญ่อยู่นะ ที่เหลือไม่แม่นเลยอะ
ไม่ใช่ฉันยังไม่รู้ไง
ว้าว
นอนเหรอ
ราชาแปลว่าสบาย นิดนึง
นิดนึงสบายนิด
ทลิโทแปลว่าเล็กน้อย
เล็กๆน้อย
สบายนิดนึงนอกนั้นลำบาก
อ้อนวอนขอ <laughs> ก็คือสบายอยู่นิดอุ้ย โจโลโจโลมันมาจากคำว่าโจรไปไปมามาอ่ะ
ช้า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 ตึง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 
คุณเปิดเอง
ยังไงอะ
ชาตินี้
ใช่
ที่รัก
เรื่องใหม่
เนคขมมะ เอ๊ะแปลกมากเลยนะ
คือน้ำลายแล้วอะ
เนคขมมะราชาด้วยอะ
ราชาแปลว่ามันแปลได้สองอย่างขี้เกียจหรือสะดวกสบายประมาณแบบ ชิลๆจอยๆทลิโทแปลว่าตัวเล็กตัวน้อยอ้อนวอนขอ
อ่า อ่า
โจโลคือไปไปมามาอาจจะมีการเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมา
คอนเซปต์หรือเปล่า
เหมือนจะทำงั้นเปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ชาติเนี่ยคือเมื่อกี้มีคำว่าภพเนาะภพมันแปลว่าเรื่องเก่าๆชาติคือเรื่องใหม่ๆเนกขัมมะแปลว่าแบบอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก่อนอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็คือถ้าแปลโดยรวมก็คือว่า ถามว่าดีไหมก็อาจจะ เรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนไปมา
ดูแบบว่า
เมื่อกี้ถามในใจว่าแบบมีสปอนเซอร์ไหม
เอ้ย
มหัทธโน
ใหญ่
มหัทธโนแปลว่าใหญ่ รวย ใครล่ะ
จบ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ใครอะ
ไม่โทรมาสักทีอ่ะ เริ่มดูยัง
ดูแล้ว
ดูจน
ดูไปหลายอย่างละเอามึงถามมาเลย
ดูออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ได้ดิ
ดูอะไร
สำหรับพี่รัฐเราดูได้เสมอ
อ่ะมึงถามเลย
ถามว่า
ไม่มีย้อนหลังเนี่ย บัตรขายหมดไหม
เอา ละ
บัตรขายหมดไหม
เรื่องอะไร
ฮะ
ราคา1,500 บาท
เอา
<laughs> พี่ไม่บอกราคาพร้อมอะไรนะคะ
เออ
บัตรราคา1,500 บาทที่ยูเนียนฮอลล์วันที่ 23 ตุลาคม
นี่คือการขาย
อันนี้คือการขาย
อืม
ธนูนี่มาบ่อย
ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้ว
หึ
ปิดตา
ผู้ชายที่มีอายุมากกว่า
ขึ้น ขึ้นอยู่กับพี่ลุงเหรอ
กี่ใบนะวิ
ผู้ชายที่มีอายุมากกว่าที่เก่งและฉลาด ที่ต้องใช้ความอดทนกับเขา
พี่ลุงแหละ
แต่มีความสุขนะ happy ดี
เอาละ
หายหมดแน่แต่ว่าอดทนกับพี่ลุงหน่อยนะ
หมดหมดหมดแต่ต้องไปดิวกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่า
จะเป็นใครไปได้
ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง
เอาล่ะ
อ่ะแต่ว่าคุณต้องใช้ความอดทนกับเขาแต่สุดท้ายแล้วก็
ที่เก่ง
happy นะก็ได้อยู่
จบ
กูว่ามึงนึกน่าจะนึกออกว่ามึงนึกถึงใคร
เออ มันน่าจะพอนึกออกหรอว่าเป็นใคร
กูก็นึกออกว่านึกถึงใครเหมือนกัน <laughs> ก็ผมว่าเรามาดูกันก็ประมาณนึงแล้วแหละ
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเรามีภารกิจต่อ
จ้ะ
ตอนบ่าย
วันหยุดจริงไหม
แต่ว่าก็ถือว่ามันก็รีแลกซ์นะ
อ่า
อะไรเงี้ย
จอยๆไป
สนุกดีนะมันวนเหมือนคุยกับเพื่อนอ่ะ
แต่สงสัยมันจะต้องมีคนไปทำบุญเพิ่มหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากให้ดูดวงให้ก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานเลือก
อ๋อ
ว่าข้อไหนแบบว่า
เอ้ยดีดีดี
เออสำหรับชาวนัวหรือใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะถ้าสมมติว่ามีไอเดียอะไรดีๆเกี่ยวกับช่อง tctv เนาะ
อ่า
แล้วแบบแนะนำมาถ้าสมมติว่าคนไหนแบบไอเดียเจ๋งแล้วเราคัดเลือกแล้วดีเราจะดูดวงให้3คน แล้วก็อย่าลืมคอนเสิร์ต
จ้ะ กาลามินิ แทททูปอบผีไม่มีย้อนหลัง
ไปดูเถอะเขาดูดวงขนาดนี้แล้วอ่ะเขาผ่าดวงขนาดนี้เขาทำขนาดนี้
เออ เออ
บัตร 1,500 ยูเนียนมอลล์ขายวันที่1
ใช่
ตุลา บัตรถูกนะบอกเลยเก็บวันละ100-200
จ้ะ
บาทเดี๋ยวก็ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปสอนเบ็ดกันต่อ
ใช่
น้องเล่นเก่งมากเมื่อกี้ได้ยินแล้วเอากดดันเหรอ
ชาตามสวัสดีครับก็ตกใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ใจ มากครับ
คือมันเริ่มจากอะไรนะที่พี่จำจะมาสอนอ่ะ
มันเริ่มมาจากความคิดว่าอะถ้าฉันจะสอนคนสักคนหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะ
หนูเป็นคนแรกของโลกเลยค่ะ
คือบางทีเราก็เคยเหมือนสอนแต่ว่าไม่เคยสอนเดี่ยวแต่อายุกี่ขวบแล้วนะครับ
เออ14แล้วครับ
เฮ้ย14แล้วเหรอโห พ่อเขาเลี้ยงมาดีเหมือนกันนะ ตอนแรกเริ่มเล่นเบสมาตั้งแต่กี่ขวบครับผมม
มหนึ่งเข้ามสองอะ
.1 ตอนนี้ก็ม.2 อยู่
เออตอนนี้มสามแล้ว
หรือม .3 อ๋อม.3 เอ้ยเรียนเร็วแสดงว่าเรียนเร็วเอ้ยแต่ว่าเริ่มเร็วก็ได้เปรียบก็ยังถือว่าเริ่มเร็วนะถ้าเทียบกันเพราะว่าพี่เองจับเครื่องดนตรีตอนแรกก็ช่วงม.ต้นแต่ไม่ได้ยังไม่ใช่เบสเพิ่งมาจับจริงๆม.4 ปกติเล่นเพลงอะไรบ้าง
อืมนี่ก็ซินเดอเรลล่าโกหกอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเล่นได้อยู่
ขอดูเล่นแบบง่ายๆเล่นแบบง่ายๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด ตึงตัด อันเนี้ย คือเขาซ้อมมาจากเวอร์ชันที่เป็น original
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราจะมีภารกิจที่ท้าทายอำนาจมืดอยู่ประมาณนึงคือถ้าสมมติเราอยากให้แตมเนี่ย
ใหญ่เลยแหละ
เล่นเวอร์ชันเล่นสดขึ้นมา เวอร์ชันที่แบบ Tattoo เขาเล่นสดกันอะไรเงี้ย
โอ้
เคยฟังเวอร์ชันที่วงเล่นสดกันไหม
เคยอะ
ไอ้เนี่ยกูต้องถือเบสแล้ววะ <laughs> ร้านที่เต็มไปด้วยเบสเนี่ย
แล้วเนี่ยบรรยากาศ
ก็ส่งเป็นร้านนี้อยู่แล้วเนาะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวปีเก่าเหรอ
ตัวนี้ปีเก่า
ไหนๆก็ฟังซินเดอเรลล่าแล้ว ฟังโกหกเลยดีกว่า
ภายใต้รอยยิ้ม
one two ตาดาดาเอานะ ตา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  อย่างแรกคือตอนนี้แตมอาจจะ rushing ตัวเองไปนิดนึงตอนเล่นเองคนเดียวอาจจะเล่นดีกว่านี้เพราะตอนนี้อาจจะตื่นเต้นรู้สึกว่าตัวเองเล่นเร็วไปไหม
รู้สึกครับ
โอเคการรู้เป็นเรื่องที่ดีปกติพี่จะใช้ E ที่ octave นี้มากกว่าถ้าอยากชัวร์ก็เอาเป็นนิ้วชี้มาตรงนี้ก็ได้ อธิบายยังไงดีวะ
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
ไหวไหมฮะ ว่าพี่อ่ะจะจับเชอแตมอ่ะไปขึ้นเวทีกับ Tattoo Colour
โอ้
ไม่รู้แน่นอนแน่นอนไม่รู้แน่ๆคิดว่าไง เล่นเพลงเดียวแล้วกัน
โอเค
ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งงไหม มัน
น่าจะได้อยู่
ได้อยู่แต่แค่ตื่นเต้น ไม่เคยคิดเลยนะว่า Data ในเพลงหนึ่งที่กูเล่นเนี่ยมันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ดูแล้วเล่นตามแล้วไปได้เร็วนะ
One eternity later.
ก็วันนี้ก็สอนกันแบบ
สอนแบบสอนอะ
ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะเราก็พูดไม่ถูกนะว่าเราสอนได้ดีไหม
ดีไหมไม่รู้แต่เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
รู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้หลังจากที่ผ่าน
อืม
Data มา
ก็รู้สึกว่ายากอยู่ครับแต่ว่าผมว่าผมก็อาจจะทำได้อยู่
เออ
เราเชื่อว่าแตมน่าจะทำได้เพราะว่าเหมือนจับทริคได้บ้างแล้วแค่ยังประมวลข้อมูลไม่ทันยังแค่แบบจับใส่ปุ๊บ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 ไม่ทัน
อืมข้อมูลมันเยอะ รู้สึกไงคะเอาความรู้สึกจริงสมมติไม่มีพี่จำ
ซินเดอเรลล่าแบบคอนเสิร์ตยากมากครับ
แต่
แต่ว่าผมว่าถ้าผมฝึกผมอาจจะทำได้ครับ
เอาล่ะ
เพราะว่าเห็นแบบ original แล้วมันเห็นทรงอยู่แล้วไงว่าเล่นได้
อ่า
แสดงว่าถ้าสมมติว่าเขาแกะ เวอร์ชันอื่นๆนะ
อ่ะ
มันก็มีความเป็นไปได้
อันนี้ดูเด ศูนย์นะเดี๋ยวดู
แต่ไม่ต้องห่วงตอนเล่นเนี่ยถือเบสอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อ่ะสู้ๆครับ
ครับผม ครับครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ไม่สบายนิดหน่อย ทำเสียงต่ำจะพูดได้สบายคอกว่า ถ้าทำเสียงประมาณนี้ก็อาจจะยังได้ แต่ว่าทำเสียงแบบนี้อาจจะง่ายกว่านะ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นวันที่ เราได้ <laughs> ก็วันนี้นะครับ ถือว่าจะเป็นวัน วัดใจครับสำหรับน้องเชอแตมนะครับ ที่จะต้องมาเล่นดนตรีกับ Tattoo Colour นะครับ ในเพลง Cinderella นะครับ วันนี้โทรไปถามเขาละคุยกับเขานิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อวยพรให้เขาโชคดี คิดว่าเดี๋ยวเจอกันหน้างานน่าจะพูดคุยกับน้องเขาอีกนิดนึง เชื่อว่าเราจะนำประสบการณ์ที่ดีมาให้น้องเขาแน่นอนครับดาดา
มารับถึงที่นะคะ เพราะว่าเป็นแขก กีเตมาสุข อ๋อ นี่พี่จำ สวัสดีค่ะ
แม่ของเชอแตมกับคุณยายมายายด้วยนะครับ ตอนนี้ โชคดีที่ว่าณตรงเนี้ยณเวลาเนี้ยฝนไม่ตกแต่ก่อนหน้านี้ตอนกลาง
เดี๋ยวไปรอห้องพัก
แต่ว่าข่าวร้ายฝนอาจจะตกข่าวดีคือ มีเต็นท์อยู่หมดเวทีอยู่ แล้วเราสามารถที่เอาตัวรอดได้เราไปที่ห้องพักกันไหมครับ
ไป
ได้ไหม
สวัสดีครับ น้องสแตมครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้องเรียกว่านี่น่าจะเป็นท่านอาจารย์เซนเซจัมฮะ เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์คนนี้เขาสอนเป็นยังไงบ้าง
ก็สอนดีครับผมก็เข้าใจเพลงครับ
เชื่อว่าอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงวันนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่อง ฝนตกหรือเปล่า แต่ว่าขอให้ไม่มีปัญหาอะไรกันขึ้นไปโชว์เต็มที่นะครับเฮ้ยดูมั่นใจมาก ดีได้ประสบการณ์แบบเอ้ยเล่นฝ่าฝนอะไรอย่างงี้นะ น้องนุ่งคนดูเห็นคนดูไหม เยอะไหม
เยอะมากครับ
เออ นี่
มหาลัยก็ความจริงก็บอกไป ในหลาย ๆ อย่างแหละว่าแบบเล่นผิดให้ไปต่ออะไรเงี้ยมันแบบ the show must go on ดังนั้นเราพาไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเล่นพลาดไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงเนี้ย มันซ้อนให้อยู่แล้ว
เราว่าเล่นถูก100%เนี่ยเป็นเรื่องที่โอกาสที่เกิดน้อยนะในการเล่นครั้งแรก เพราะฉะนั้นคือถ้าจะผิดนิดผิดหน่อยเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเลยมันเป็นไปได้อยู่แล้วอย่างเราเล่นครั้งแรกๆเราก็ผิดเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ก็ enjoy กับมันไปนะครับ
ผมก็จะพยายามเลยนะ
เอ้ยดีดีมากเลยดีมากเลยเก่งมาก เดี๋ยวจะเจอกันอีกรอบตอนหลังเวทีพร้อมกับพี่ดิมพี่ตงนะครับ อันนี้พักผ่อนพักผ่อนครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอะไร
ใช่
ตื่นเต้นทำได้ทำได้
คนเยอะมากเลย
เพื่อนกัน ยังไงคะคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อตื่นเต้นกว่าคุณลูกแล้วใช่ไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ แม่ตื่นเต้นสุด
คุณยายวันนี้คุณยายมาด้วยนะ
คุณยายด้วย
คุณยายตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเยอะเลย เห็นคนเยอะแยะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
นะครับก็ขอให้สู้ดี
อยากจะบอกว่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา
สวัสดีมสวของฝรั่งนะครับ
ถามแค่นี้ ฉันว่าส่งเสียงเลยสิ One two one two three go สองมือขึ้นมา ปะปะปะ เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาทีว่า เอาฝากไปบอกเขาที ว่าไม่มีเราต่อไปรู้ตัวดีและเข้าใจฉันมันเป็นอะไรใช่ไหมที่เธอรัก เอาฝากไปบอก ตัวดีและเข้าใจฉันมันเป็นอะไรใช่ใครที่เธอรัก ฉันก็รู้ต้องเดินคนเดียวสักทีแต่กลัวเธอหลบซ่อน กลัวเธอหลบมา กลัวเธอจะโกรธฉัน
ส่งเสียงต้อนรับน้องเชอแตม ใฝ่ฝันอยากจะร่วมเวทีกับพี่จั๊มมานานแล้วนะครับ ส่งเสียงเชอแตมด้วย โอ้โห เป็นไงมาไงเชอแตมทำไมถึงอยากชอบ Tattoo Colour หันหน้า
เป็นเพลงที่ผมฟังแล้วสนุกครับ เพลิดเพลินไปกับเพลงครับ
โอ้โหคำตอบมีสาระกับกูเยอะเลยนะครับอ่ะส่งเสียงเชิญแตมครับกับเพลงนี้ครับซินเดอเรลล่า
นาฬิกาบอกหัวใจเล่นที่เปิดใจเจ้าของหัวใจทั้งสี่ต้นร้องวันในบ้านราตรีว่า
ทุกคนที่คือฉัน
อยากให้เธอ โอเคฉันได้เรียนเธอเธอไม่ฉันบ้ามาฉันคงกลับได้มาไม่ร้องไห้
โอ้โห ส่งเสียงให้เชอแตมด้วย สอง หนึ่งสองสามกันต่อ โอ้ย ขอเสียงให้ชาวน้อยน้อยเชิญแตมด้วย สุดยอด เฮ้ เฮ้ดังๆหน่อย
แล้วพี่ตง
ใช่ไหม
เก่งไหม เก่งไหม
เก่งพูดเก่ง
บนเวทีจริงกับห้องซ้อมต่างกันไหม
ต่างเยอะเลยครับ
แล้วเป็นไงความรู้สึกแต่เราก็รับได้นี่พี่ก็เห็นเราแบบโอเคตลอดเวลานะเป็นไงจำประเมินว่าไงอาจารย์
ความเป็นนักสู้อ่ะ
ความนักสู้ใช่ไหม
สู้โคตรสู้เลย
เอาจริงๆ
คือโคตรสู้กับมอนิเตอร์ที่มีหรือไม่มีก็ไม่รู้ด้วยนะ
เอาจริงตอนที่พี่อายุเท่าน้อง14อ่ะถ้าพี่เจออย่างเงี้ยพี่ลงเวทีแล้วนะ
ไม่รู้ว่าน้องได้ยินเสียงตัวเองเยอะชัดแค่ไหนแต่ในมอนิเตอร์ของเรานี่เสียงน้องชัด
มาเลย
เล่นได้ดีเลย
เป็นไงวันนี้พูดอะไรกับชาวนัวหน่อยว่าประสบการณ์แบบนี้เป็นยังไงประสบการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากครับ
มันหาได้ยากเลยหาไม่มีเลยแหละ คือน้องเก่งตั้งแต่น้องคุยกับไอ้ตัวนี้รู้เรื่องแล้วก็นั่นคือถือว่าน้องเก่งที่สุดในโลกแล้วเดี๋ยวคุยนี้รู้เรื่องก็คือว่าทุกอย่างโลกใบนี้จะมีอุปสรรคใดๆน้องจะผ่านไปได้
ใช่ไหมคอนเซ็ปต์ของรายการเนี่ยตอนที่แบบว่าเดี๋ยวจะมีน้องมาเล่นด้วยพวกเราไม่ได้ห่วงนะสงสารน้องว่าที่จะคุยกับเขาอ่ะ ห่วงน้องมากกว่า
ก็ใน ครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ต้องขอบคุณชมรมคนปล่อยวางชมรมนี้ตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมเรื่องการปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขนะครับติดตามกิจกรรมต่างๆของชมรมคนปล่อยวางได้ที่เว็บไซต์ IG X Facebook และก็ YouTube ด้วยครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณเชอแตมนะครับขอบคุณครอบครัวเชอแตมด้วยขอบคุณพี่จำที่พาน้องมาสร้างสรรค์ความสนุกให้พวกเรา รู้สึก 14 ครั้งจริงๆครับผม
ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถคุยกับจำรู้เรื่องครับผม
แล้วเจอกันครับผมแล้วแต่จำบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้จะต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย นักศึกษามาคอยดูเรานะ คงจะทำให้เราคิดถึง วัยเด็กตอนเป็นนักศึกษาที่มีไฟอยากเล่นดนตรีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลย เราจะทำยังไงให้เรา ทำให้เด็กเหล่านั้นประทับใจกันนะ ไม่สิ วันนี้ฝนตกด้วยนี่นะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ไม่ว่าฝนตกหรือฝนร้อนหรือฝนแห้งหรือแอร์จะหนาว เราต้องทำได้แน่ๆวันนี้เราต้องเต็มที่แน่ๆ
เนี่ยพี่ทำเสียงแล้ว
เสียงในหัว
เสียงในหัว